สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมา ทำการนะฮะทดลองปลูกนะฮะ เมล็ดทานตะวันเพื่อกินยอดครับท่านผู้ชมครับ อุปกรณ์ก็มีนะฮะในส่วนของตัวนี้คือเมล็ดพันธุ์ นะฮะทานตะวันนะครับที่เราซื้อมานะครับท่านผู้ชมซื้อมาหนึ่งถุงเจ็ดสิบบาทครับท่านผู้ชม นะตัวนี้ก็จะเป็น ดินเกษตรครับสำหรับเอ่อเพาะนะฮะ ยอดทานตะวันครับท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระบะนะฮะเป็นกระบะที่เราจะเพาะนะฮะ เราได้นำเอาเมล็ดทานตะวันตรงนี้นะฮะส่วนตรงนี้มาแช่น้ำเอาไว้เพื่อให้เกิดความอิ่มตัวนะฮะของเมล็ดทานตะวัน แช่มาแล้วนะฮะประมาณหนึ่งวันครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะเริ่มมาทำการเพาะนะฮะก็วิธี การลงดินแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับท่านผู้ชมเราจะ เอ่อนำ เมล็ดทานตะวันนะฮะที่เราเตรียมเอาไว้ นี่ครับ เราก็จะเตรียม ในส่วนของกระบะครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็เตรียมดินครับท่านผู้ชม เอาดินที่เราเตรียมที่จะเพาะ เมล็ดทานตะวันนะฮะใส่เข้าไป ในตรงนี้เลยครับ ใส่ไม่ต้องเต็มนะฮะ ระดับที่จะต่อใส่ก็คือ นี่ครับระดับนี้ ครับเราเจอดินที่มีปัญหาก็คือดินมันจะ ดินมันจะหยาบไปหน่อยนะฮะ เราก็ต้องเอาดินนะครับมากองก่อนท่านผู้ชมครับ เอาดินมากอง วิธีการกองก็คือเอาให้ละเอียด ให้ดินละเอียดเลยนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะฮะ เราก็จะกรองสักหน่อย นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ดินแล้วครับท่านผู้ชมดินที่เราจะมาทำการ เพาะปลูกเมล็ดทานตะวันครับท่านผู้ชมเราก็ ครับท่านผู้ชมครับเอาลงกระบะเลยครับท่านผู้ชมนะฮะ เราก็จะเอาลงกระบะครับท่านผู้ชม เอาให้พอดีพอดีท่านผู้ชมอย่าเยอะมากครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ เอาน้ำนะฮะฉีด ฉีดให้ความชื้นของดินกบดินไว้ท่านผู้ชมครับนี่ครับ เอาป๊อกกี้นะฮะฉีดเลยครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนี่คือเมล็ดทานตะวันนะครับที่เรา ทำการแช่น้ำทิ้งไว้แล้วประมาณ หนึ่งคืนครับท่านผู้ชมครับ ฉีด ฉีดให้ดินชุ่มฉ่ำเลยครับท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นเอาเมล็ดทานตะวันนะครับนี่ครับ นะครับ วิธีการเอาเมล็ดทานตะวันก็คือ ตบนะฮะ กระจายให้ตัวเมล็ดทานตะวันนี่ เอ่อ ทั่วถึงกันหมดนะครับท่านผู้ชม เราจะเพาะยอดเมล็ดทานตะวันของเรานี่นะท่านผู้ชม เพาะเอาไว้ทานครับท่านผู้ชม เขี่ยเมล็ดทานตะวันให้พื้นที่ ดินเต็มที่หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชม นะเราจะนำนะฮะเอาดินอีกส่วนหนึ่ง นะครับที่เราล่อนไว้ นี่ครับเราก็เอาดินส่วนหนึ่งนะครับโรยนะ โรยปิดนะฮะเมล็ดทานตะวันให้ ไม่ต้องหนาให้พอประมาณครับท่านผู้ชม นะครับเอาพอประมาณพอ นะครับตามด้วยในส่วนของป๊อกกี้ ฉีดน้ำท่านผู้ชมครับ ฉีดนะฮะ ให้เกิดความชุ่มฉ่ำของตัวเมล็ดทานตะวันกับดิน ฉีดให้ชุ่มเลยครับ ครับหลังจากนั้นใช้มือนะฮะ ตบนะครับตลบ ตบลงไปนะครับเป็นอันว่าเราก็เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชม เราจะใช้ผ้านะชุบน้ำนะครับ หนึ่งผืนนะครับ ปิดนะครับ ปิดเข้าไว้นี่ครับ ปิดเข้าไว้เลยนะครับ นี่ครับ ปิดไว้แบบนี้ท่านผู้ชมครับ เป็นผ้าชุบน้ำปิดไว้แบบนี้เลยครับท่านผู้ชม นะ ใช้เวลานะครับพอรุ่งเช้าทุกวัน เราก็มาคอยนะฮะ เอ่อเปิดแล้วก็ฉีดน้ำให้เขานะท่านผู้ชม นะฮะหรือไม่ก็ฉีดไปทั้งผ้านี่เลยครับท่านผู้ชม นะครับเราจะทิ้งเอาไว้นะฮะ แล้วเดี๋ยวพอตอนยอดโผล่ขึ้นมาเราจะมาถ่ายทำดูให้อีกรอบนึงครับท่านผู้ชมครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ ครับนี่ครับเอ่อทานตะวันที่ ผมได้เพาะเอาไว้ พอถึงสองอาทิตย์เราก็ครบกำหนดที่จะนำมานะฮะ ตัดนะครับตัดได้เลยเราจะตัดทานตะวันให้ดูนะครับท่านผู้ชม วิธีตัดทานตะวันนะครับนี่ครับ ตัดแบบนี้ครับท่านผู้ชม เอารากออกครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่ไว้แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเราจะตัดทานตะวันให้ดูนะครับท่านผู้ชม ทานตะวันที่เราเพาะมาได้นะครับท่านผู้ชม เราก็จะ มาตัดครับท่านผู้ชมนี่ครับ เราตัดทานตะวันออกมาแล้วนะฮะ ครับท่านผู้ชมครับ หลังที่เก็บเกี่ยวมาได้ครับนี่ครับคือทานตะวันที่เราเก็บเกี่ยวมาได้ท่านผู้ชมครับ นี่ครับเราก็ จะนำมานะครับท่านผู้ชม นำมาล้างนะฮะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำใส่เราล้างเลยครับท่านผู้ชม คัดเอาเอ่อ สิ่งปฏิกูลที่มันติดมาอย่างเช่นเปลือกครับ นี่มันจะมีเปลือกเอ่อติดมานะครับมีรากติดมา เราก็เด็ดรากออกครับท่านผู้ชม นะครับ เราก็จะมาล้างนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือ นะครับปฏิกูลคือเปลือกเมล็ดเขานะฮะที่ติดมาด้วย ครับท่านผู้ชมครับพอหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้ว เราก็จะนำเอาขึ้นมา พักนะครับ ไว้บนถาดนะครับ เราเราก็จะล้างอีกสักรอบหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เราจะล้างอีกหนึ่งรอบครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นทานตะวันปลอดสารพิษนะครับท่านผู้ชม เราเพาะเองครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเจออันไหนที่เป็นสิ่งปฏิกูลอย่างเช่นรากที่ติดมา เราก็ควรจะเอาออกครับท่านผู้ชม นี่ครับกากคือใบ เอาออกซะเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เราจะล้างอีกสักรอบหนึ่งท่านผู้ชมครับนี่ครับ เอาขึ้นเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เราก็มาเก็บทำความสะอาดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็น ยอดทานตะวันที่เราเพาะขึ้นมาเองครับท่านผู้ชมนะฮะ หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชม เราจะปล่อยให้แห้งแล้วมาแพ็คใส่ถุงครับท่านผู้ชม แล้วก็มาแพ็คใส่ถุงไว้นะฮะ เมื่อเราต้องการทานเราก็เอ่อเอาออกจากตู้เย็นเดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บในตู้เย็นถ้าเราต้องการทานปุ๊บเราก็เอาออกมานะครับ จาก